สวัสดีทุกๆท่านเลยนะคะ ที่ติดตามชมซีรีส์อยู่เป็นเพื่อนกัน แล้วก็อัปเดตข่าวสารบนวงการบันเทิงจีนนะคะสำหรับเรื่องราวใน episode นี้นะคะ จะเป็นเรื่องราวของคุณหลิวอี้เฟยค่ะ ซึ่งก็มีนะคะบทความบนแพลตฟอร์ม 163.com Forum Entertainment นะคะ ก็ได้ชื่นชมความสามารถในการเลือกบทนะคะของคุณหลิวอี้เฟยนั่นเองค่ะ แล้วก็ตั้งชื่อนะคะสำหรับใน episode นี้ว่าการเปลี่ยนแปลงนะคะจากน้องสาวสุดน่ารักแห่งชาตินะคะ สู่การเป็นนักแสดงมากความสามารถของคุณหลิวอี้เฟยค่ะสำหรับใน episode นี้นะคะ ก็ท่านบล็อกเกอร์ก็ได้พูดถึงเรื่องราวของสามบุปผาลิขิตฝันนะคะ เพื่อนๆอาจจะจำได้ว่ามันเป็นละครจีน costume โบราณซึ่งฮอตฮิตมากๆเลยในปี 2022 ค่ะ ผ่านมาถึงประมาณ 2 ปีกว่าแล้วนะคะ แต่ก็ยังเป็นที่นิยมอยู่แล้วก็มีการพูดถึงไปในโลกแพลตฟอร์มของอินเทอร์เน็ตในประเทศจีนเป็นอย่างมากเลยล่ะค่ะสำหรับในปี 2022 นะคะสำหรับเรื่องสามบุปผาลิขิตฝันนั้น ซึ่งนำแสดงโดยคุณหลิวอี้เฟยและคุณเฉินเสี่ยวค่ะ ออกอากาศนะคะ ซึ่งบทละครก็มีพื้นฐานมาจากสุนทรียศาสตร์คลาสสิก แล้วก็จิตวิญญาณสมัยใหม่นะคะ โดยส่วนใหญ่ก็จะเล่าถึงเรื่องราวของนางเอกค่ะเจ้าพันเอ๋อแล้วก็ผู้หญิงหลายๆคนนะคะที่ทำลายอคติแล้วก็พันธนาการที่ผู้หญิงมีอยู่ในสมัยจีนโบราณในสมัยนั้นนั่นเองค่ะ นางเอกของเรื่องนะคะ เปิดร้านน้ำชาอันดับหนึ่งในเมืองเปี้ยนจิง แล้วก็แสดงให้เห็นถึงพลังของผู้หญิงนะคะ มีความเพื่อนหญิง พลังหญิง แล้วก็ผู้หญิงสามารถจะเป็นอิสระได้ในทุกเรื่องค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของคู่ครอง เรื่องของอาชีพ แล้วก็เรื่องของการมีสิทธิ์ในสังคมนะคะ มีสิทธิ์มีเสียงนั่นเอง เพราะฉะนั้นนี่ก็กลายเป็นผลงานมาตรฐานสำหรับละคร จีน costume โบราณแนวส่งเสริมสตรีค่ะ นอกจากแกนหลักที่ทรงพลังแล้วนะคะ ละครเรื่องนี้ยังเข้าถึงจุดสูงสุดของสุนทรียศาสตร์ด้วยสมัยราชวงศ์ซ่งนะคะ ในแง่ของเครื่องแต่งกายแล้วก็อุปกรณ์ค่ะ prop ประกอบฉากอื่นๆอีกด้วย 4 คุณธรรมแห่งราชวงศ์ซ่งในเรื่องนี้ก็มาครบไม่ว่าจะเป็นการชงชา การจุดธูปหอมนะคะ เหมือนกับกำยานนะคะเพื่อนๆแล้วก็การจัดดอกไม้รวมทั้งการแขวนภาพวาดนะคะล้วนเปรียบเสมือนไข่มุก4เม็ดที่เปล่งประกายในสมัยราชวงศ์ซ่งค่ะ สะท้อนให้เห็นถึงการแสวงหาคุณภาพชีวิต และความชื่นชมต่ออาณาจักรแห่งจิตวิญญาณของคนในสมัยราชวงศ์ซ่งนอกจากนี้นะคะยังมีชุดจีนโบราณสมัยนั้นนะคะ เสื้อแจ็คเก็ตแล้วก็มีชุดไข่มุกค่ะ ซึ่งก็เต็มไปด้วยรายละเอียด มรดกทางวัฒนธรรมที่จับต้องไม่ได้ในสมัยนี้นะคะ ซึ่งพอดูแล้วก็รู้สึกว่า โอ้โห มันสบายตาจริงๆค่ะ เมื่อละคร on air นะคะ ก็กลายเป็นกระแสฮิตไปทั่วเลยนะคะ ผ่านการ คัดเลือกนะคะเข้าไปชิงรางวัลในหลายๆเวทีกันเลยทีเดียวค่ะไม่เพียงแต่เป็นละครอิงประวัติศาสตร์เรื่องเดียวที่ได้รับการรวบรวมนะคะโดยหอสมุดแห่งชาติจีนแล้วเนี่ยในปี 2022 ค่ะยังได้รับเรื่องให้เป็นซีรีส์ทีวีเรื่องเดียวในแบบ 100 เรื่องอีกด้วยนะคะซึ่งก็ได้รับการชื่นชมเป็นอย่างมากเลยค่ะที่สามารถรักษาอันดับหนึ่งในดัชนีความนิยมของแพลตฟอร์ม Tencent Video ได้นะคะที่ 33,520 เป็นเวลาถึง 2 ปีกันเลยทีเดียวค่ะปริมาณการเล่นนะคะบนเครือข่ายของคูอินความถี่ก็สูงมากเลยนะคะอยู่ที่ 6,100 ค่ะซึ่งจัดอันดับคืออยู่อันดับที่ 2 ในปีนี้นะคะจำนวนการเข้าชมเว็บไซต์อยู่ในอันดับ 1 ค่ะในรอบ 4 ปีที่ผ่านมานะคะแล้วก็คะแนนบนโต๊ะป่านก็มีคะแนนเฉลี่ยอยู่ที่ 7.9 นั่นเองก็สูงในทุกๆแบบแพลตฟอร์มเลยนะคะชื่อเสียงและความนิยมก็ล้วนแต่มีคุณค่าเป็นอย่างยิ่งค่ะสำหรับบทนะคะของคุณหลิวอี้เฟยที่เล่นเป็นเจ้าพานเอ๋อนั้นเป็นหญิงสาวที่สวยงามใจดีอ่อนโยนมีความมั่นคงนะคะแล้วก็สามารถแยกแยะความรักแล้วก็ความเกลียดชังได้อย่างชัดเจนค่ะนางเกิดมาในครอบครัวนะคะที่มีฐานะแบบเป็นทางการคือเป็นลูกขุนนางแต่ว่าต่อมาด้วยความที่ครอบครัวโดนลงโทษนะคะเหล่าบรรดาผู้หญิงในครอบครัวรวมทั้งตัวเธอเองด้วยก็ต้องไปอยู่ในเขาเรียกว่าอะไรในหอคณิกาค่ะเพื่อนๆเนื่องจากการเปลี่ยนแปลงของครอบครัวนั่นเองทีนี้ด้วยความพยายามและความภาคเพียรนะคะของตัวนางเอกค่ะนางนะคะก็ได้เรียนรู้ทุกศาสตร์เลยแล้วก็ก้าวเข้าสู่เส้นทางธุรกิจค่ะนางเอกนั้นฉลาดกล้าหาญแข็งแกร่งแล้วก็เป็นอิสระมีความเข้าใจในตัวเองด้วยนะคะนางเอกของเรานั้นไม่เคยดูถูกตัวเองเลยเพราะภูมิหลังความเป็นแม่ค้าของเธอค่ะและเธอก็ไม่เคยพยายามที่จะเอาใจคนอื่นเพราะว่าคนอื่นนั้นมีสถานะอันสูงส่งอย่างเงี้ยก็ไม่ทำนะคะคำพูดที่พูดโดยบังเอิญถือเป็นประโยคแล้วก็คำพูดที่คลาสสิกหลายอย่างเลยนะคะอย่างเช่นว่าเราเป็นพ่อค้าแม่ค้าขายของข้าก็ไม่ได้มีเกียรติเท่านักวิชาการนะแต่ก็ไม่ได้มีความกล้าหาญเท่ากับเราขุนนางแต่ถ้าเรานั้นไม่ได้ไปแบกตะกร้าไปขายไวน์ไปขายเหล้าตามตอกซอกตอยเนี่ยเมืองหลวงคงไม่เจริญรุ่งเรืองขนาดนี้และราชวงศ์ซ่งคงไม่สงบสุขขนาดนี้ บ้านเมืองในเมืองหลวงไม่อาจดำรงอยู่ได้หากไม่มีน้ำในแม่น้ำเปียนราชวงศ์ซ่งก็ไม่สามารถดำรงอยู่ได้หากไม่มีเราเหล่าบรรดาแม่ค้าพ่อค้าเช่นเดียวกัน แม้ว่านางนั้นจะโหยหาความรักแต่นางก็ยึดมั่นในหลักการของตนเองและปฏิเสธความคลุมเครือนะคะนางรู้ช่องว่างระหว่างตัวเองกับพระเอกคากูเชียนฝานเป็นอย่างดีแล้วก็เตือนตัวเองเสมอว่าต้องยับยั้งชั่งใจแล้วก็อย่าหวั่นไหว หลังจากที่พระเอกนะคะกล่าวว่าเจ้าคือจุดอ่อนของข้าเนี่ยนางก็ไม่ได้ตกหลุมรักแต่ให้คำถามความสัมพันธ์ของเราเป็นอย่างไรชี้ให้เห็นประเด็นสำคัญและตำแหน่งโดยตรงหรือมีความสัมพันธ์ที่ถูกต้องตามกฎหมายค่ะไม่อย่างนั้นเนี่ยก็อย่ามายุ่งกับข้านะกู่เชียนฝานพระเอกนั้นนะคะก็เพิ่งบอกว่าเขาต้องการแต่งงานกับนางเอกค่ะแล้วก็อยู่กับนางนั่นเองต่อมาเขาก็บอกกับผู้คนในร้านน้ำชาว่าเขานั้นแค่เล่นๆนะและจะไม่แต่งงานกับผู้หญิงที่มีฐานะต่ำต้อยทางด้านนางเอกของพวกเราก็ไม่ได้ตามใจเขามากขึ้นค่ะโดยสงสัยว่าความรักของนางเป็นเรื่องจริงหรือเรื่องเท็จจนกระทั่งกู่เฉียนฝานนั้นมอบทรัพย์สินทั้งหมดของเขาให้กับนางนางจึงเชื่อสิ่งที่เขาพูดค่ะนี่คือสาเหตุที่เจ้าพานเอ๋อแต่งงานนะคะเหนือสถานะของนางอย่างชัดเจนแต่กลับมีอีกหลายฝ่ายอยู่ภายใต้การควบคุมของนางค่ะมีสติสัมปชัญญะและปฏิเสธความคลุมเครือนะคะอันนี้ก็เป็นสิ่งที่สาวๆควรจะเรียนรู้สิ่งนี้เอาไว้นะคะคุณหลิวอี้เฟยนั้นนะคะได้รับการยกย่องว่าเป็นราชินีอีกคนหนึ่งแห่งวงการบันเทิงจีนค่ะซึ่งแน่นอนว่าเธอก็มีผลงานนะคะเป็นที่รู้จักของเหล่าประชาชนจีนเนี่ยอยู่อย่างมากมายเลยแม้กระทั่งผลงานในปี 2024 นะคะเป็นแนวจีนแนวปัจจุบันนะคะเรื่องไอ้ Flower Blossom นะคะที่เล่นเป็นห่วงอี้เหมยเรื่องนี้ก็ดังไปทั่วๆเลยแต่ว่าเรื่องนี้เป็นแบบจีนปัจจุบันนะคะด้วยจิตวิญญาณอันแข็งแกร่งแล้วก็ตรงไปตรงมารวมทั้งความกล้าหาญของตัวละครในเรื่องนี้นะคะได้สร้างแรงบันดาลใจให้คนมากมายเลยละครนะคะของคุณหลิวอี้เฟยในช่วงนี้ก็เรียกได้ว่ารับมาเนี่ยบุคลิกตัวละครแตกต่างกันในทุกๆเรื่องเลยค่ะแต่ว่าทุกเรื่องก็จะสะท้อนให้เห็นถึงการเติบโตนะคะในหลายๆมิติของผู้หญิงนั่นเองอย่างเช่นนะคะอย่างเจ้าพันเอ๋อในปี 2022 นะคะสามบุปผาลิขิตฝันก็ใช้ทักษะการชงชาแล้วก็ภูมิปัญญามาในทางธุรกิจค่ะพอมาเรื่อง Story of Rose นะคะสำหรับเรื่องนั้นก็จะเป็นเรื่องราวที่ผู้หญิงมีความมั่นใจในการที่จะเลือกคู่นะคะแล้วก็ไม่ติดอยู่กับค่านิยมอะไรบางอย่างซึ่งจะทำให้ตัวเองนั้นต้องเกิดความทุกข์นั่นเองเพราะฉะนั้นแล้วนะคะจากชุดโบราณสู่ชุดสมัยใหม่เนี่ยแล้วจากเรื่องราวของตลาดในจีนคอสตูมโบราณมาสู่ในเมืองสถานที่ทำงานนะคะก็เรียกได้ว่าได้เห็นตัวตนนะคะของการแสดงเป็นตัวละครในแต่ละเรื่องได้อย่างสมจริงสมจังมากๆเลยล่ะค่ะเพราะฉะนั้นแล้วนะคะก็มีแต่คนชื่นชมเนาะเสียงส่วนใหญ่จะชื่นชมการเลือกบทบาทของคุณหลิวอี้เฟยแล้วก็ มองถึงอนาคตนะคะว่าจะได้ดูเรื่องอะไรจากคุณหลิวอี้เฟยอีกค่ะ ทุกคนกำลังจับตามองอยู่นะคะในประเทศจีนว่าในเรื่องของจีน costume โบราณนั้นนะคุณหลิวอี้เฟยนั้นจะเปิดกล้องถ่ายทำละครบ้างไหมเพราะว่ามีผู้จัดแล้วก็ผู้กำกับในบางซีรีส์นะคะที่รอเธออยู่อย่างเช่นเรื่องของฉางหลิงนะคะ เรื่องนี้ก็แบบเขียนขึ้นป้ายไว้เลยว่านางเอกจะต้องเป็นหลิวอี้เฟยเท่านั้น ขึ้นป้ายมาเป็นปีแล้วนะเพื่อนๆแต่ก็ยังไม่ได้มีการเปิดกล้องแต่อย่างไรนะคะสำหรับท่านใดที่แบบสนใจว่าเรื่องฉางหลิงมันเด็ดอย่างไรนะทำไมถึงต้องรอให้คุณหลิวอี้เฟยแสดงเนี่ยเพื่อนๆสามารถจะไปฟังที่แอดหวานเล่าได้นะคะแอดหวานเล่านวนิยายอยู่ที่ช่องลำนำรักนักเขียนสำหรับเรื่องนี้ บทเด่นมากๆเลยนะคะ <laughs> บทเด่นมากๆเลยค่ะ ก็หวังว่าคุณหลิวอี้เฟยนั้นนะคะ จะแบบว่าเปิดกล้องแล้วก็ถ่ายทำเรื่องนี้โดยเร็ว แต่โดยปกติแล้วยังไม่เห็นเนาะโปรเจกต์ใหม่ที่เป็นแบบจีน costume โบราณของคุณหลิวอี้เฟยเลย เห็นแต่ที่เป็นโปรเจกต์แบบจีนปัจจุบันนะคะเอาละค่ะ นี่ก็เป็นทั้งหมดของ episode นี้นะคะ ไม่ว่ากาลเวลานั้นจะเปลี่ยนแปลงไปขนาดไหนอะไรยังไง แต่ว่าตอนนี้รูปร่างหน้าตาของคุณหลิวอี้เฟยก็ยังคงน่ารักแล้วก็สวยงามอยู่นะคะ เธอก็เป็นผู้หญิงอีกคนหนึ่งที่มีความมั่นใจค่ะ บนโลกอินเทอร์เน็ตนะคะ ชาวเน็ตปากเสียที่ชอบคอมเมนต์วิพากษ์วิจารณ์รูปร่างของคุณหลิวอี้เฟยว่าแบบอ้วนๆอวบๆป้อมๆสั้นๆอะไรเงี้ย เธอไม่สนค่ะ เธอเป็นแบบมั่นใจนะคะ เธอเชิดๆค่ะดีมากเลยนะคะ ไม่เคยเอาอะไรที่เป็นในแง่ลบที่ได้รับการพูดถึงนะคะ จากชาวเน็ตที่เป็นจะเรียกว่าแอนตี้ก็คงจะไม่ใช่ก็คือมีการวิพากษ์วิจารณ์เธออะไรเงี้ย เธอก็ไม่ได้สนใจอะไรขนาดนั้นนะคะ ก็สมแล้วที่เป็นยืนหนึ่งนะคะของจีนอีกหนึ่งคนสำหรับคุณหลิวอี้เฟยค่ะ ท่านใดชอบคุณหลิวอี้เฟยบ้างเอ่ยนะคะ อย่าลืมคอมเมนต์มาพูดคุยกันแล้วอยากดูซีรีส์ในแนวไหนบ้างเอ่ยนะคะ จีน costume โบราณหรือว่าแนวปัจจุบันของคุณหลิวอี้เฟยก็สามารถที่จะมาแบ่งปันความคิดเห็นกันได้นะคะ หวานลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ